สวัสดีครับคุณผู้ชม ยินดีต้อนรับสู่ช่องน้อยๆของKaPaToiนะครับ ตอนนี้ก็เช่นเคยเราอยู่ในเกม mlbb อยู่ในโหมด rank นะครับ rank ระดับอ่า Epic นะครับ Epic หนึ่ง ตอนนี้เนี่ยเรามากันทั้งหมด ห้า คนนะครับ ผมว่าค่อนข้างหนัก หนักอย่างแรกเลยก็คือคุณผู้ชมดูมุมบนซ้ายของผมนะครับ ดู ping สองร้อยแปดสิบห้า millisecond ครับ ไม่รู้ว่าเกิดความผิดพลาดอะไรขึ้นนะครับ ซึ่ง เอ่อมันดูน่ากลัวนะครับ สองร้อยแปดสิบห้า โห โห วิ่งไหวนะเนี่ย อ้าว ไม่ถึง ผมไม่แน่ใจว่าแมตช์นี้เนี่ย ใช่ทีมที่แล้วหรือเปล่านะครับ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งความน่ากลัวที่สอง นั่นก็คือ ทีมที่แล้วเนี่ยเก่งมากเลยนะครับ แล้วเขาเล่นเกมเร็ว ปิดเร็ว จบเร็วนะครับ แป๊บเดียวจบเลย ไม่กี่นาทีเอง เย่ ได้ แล้วก็มี Estes เหมือนเหมือนกันเลยนะครับ แล้วก็มี เอ็ม เอ็ม ที่มี Mobility เย้
Great play!
เจอ Estes สองตาแล้วนะครับ แมตช์ก่อนหน้านี้ ก็เจอ S อุ้ยอุ้ยอู้เอื้อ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 อู้เดินไม่ได้ อู้หนืดเลยหนืดเลย อู้ slow โอ้ นี่นะ <laughs> เอ้า อู้
Thank you.
ขอบคุณเพื่อนเลยนะครับเมื่อกี้ แมตช์นี้อาจจะเล่นยากนิดนึงนะครับ เพราะว่าเหมือน network ผมมันแปลกๆด้วยนะครับ โทรศัพท์ผมมันแปลกเองแหละครับคุณผู้ชม มันมันแปลกๆ ตั้งแต่มีรุ่นใหม่ออกตัวเปิดตัวมาเนี่ย เครื่องเดิมของผมมันก็อาการแปลกๆทันทีเลยนะครับ <laughs> เหมือนรู้เหมือนรู้ <laughs> โอเค
Understood.
จะไปช่วยทำไหมเนี่ย เตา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 ครับเตาเตาเตาเพื่อไม่อยากอยู่ใกล้เลยเดี๋ยวเขาระเบิดเฮ้อโอ้โหฉีดแรง ไม่ฉีดแรงขนาดนั้น Estes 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 เออไปละออกตัวไปช่วยแล้วฉีดผมแรงนักใช่ไหมฮะฉีดผมแรงนักใช่ไหมเฮ้ยเจ๋ง Triple Kill เลยนะครับ ว้าว แววดีแววดี เดี๋ยวเราเน้นออกอ่าลด cooldown ก่อนนะครับ ช่วงแรกๆ จะได้ gank รัวๆ ทันไหมเนี่ยทันไหมเนี่ยบรูโน่บรูโน่บรูโน่เฮ้ย โอ้โห โคตรพริ้วเลยบรูโน่ ผมตามไม่ทันจริงๆนะครับก็ขออภัยเลสลี่ด้วย เพราะว่าเขาวิ่งเร็วเกิน เดี๋ยวเราขึ้นไปรับโอเดตนะครับ นี่ กอด คาป้อมเลยนะกอด บอกให้ผมคาป้อมคุณแน่ๆเฮ้ย ไม่ได้ไม่ได้เราจะเข้าไปไม่ได้ เดี๋ยวค่อยเข้าไปใหม่นะครับ อืมกลางก็น่าไปล่างก็น่าไป นี่แน่ล่างเอ้าทำไมผมอยู่คนเดียวอ่ะ เอ้า เอ้าแล้วโอเดตอยู่ไหนเอ้า เพื่อ เอ้า ทำไมเหลือผมคนเดียว อยู่ดีๆโอเดตก็หายไปนะครับไม่รู้ว่ากระโดดลงรถไปตั้งแต่เมื่อไหร่ โหเสียดายเสียดายเอ่อ เอ็ม เอ็ม เขามั้งครับเมื่อกี้เนี่ย เสียดาย เอ็ม เอ็ม เขานะครับ อืมเสียดายเสียดาย เนี่ยเดี๋ยวเราออกไปรับเพื่อนนะครับ แท็กซี่ใจดีรับฟรีทั่วไทยนะครับ ตอนขึ้นอะฟรีแต่ตอนลงอะคิดตังค์ นี่นะ อ๋อโซโล่อีกคนเดียวอีกแล้วเหรอ อ๋อ ไม่มีใครขึ้นมากับเราเลยนะ <laughs> เอ้าทำไมอ่ะ ไม่มีใครมาอยากมากับผมบ้างเหรอ เฮ้ย แปลกๆนะเนี่ย นึกว่ามีเพื่อนขึ้นมากับเราแล้วนะครับก็พุ่งชนด้วยความมั่นใจเลยทีเดียวเมื่อกี้ ปะโถเอ้ย ทำไมถึงทำกับผมได้ โอเล่ เฮ้ย เอ้า <laughs> เลสลี่ขึ้นมาแล้วนะครับ เอ้าเลสลี่มาแล้วแล้วแบบนี้ ขึ้นมาอีกได้ไหมเนี่ย มาแล้วมาแล้วโอ้โหโอ้โหรอดก็บ้าแล้ว เอารอด คุณผู้ชมรอดครับ เอารอดเฉย โอ้โหนี่สี่รุมหนึ่งนะครับนี่ผมถึงไม่ค่อยชอบ X บวกเท่าไหร่ไม่รู้ว่าเขา เป็นแท้งเถอะถ้าถ้าจะถึกขนาดเนี้ยเป็นแท้งแต่ครับ ไม่ต้องเป็นหรอก fighter นะ เพื่อเพื่อโอ้โห พูดแรงซะด้วย ผมยังฆ่าใครไม่ได้เลยเนี่ย โอ้โห เกินไปเปล่า อื้อหือ คนเดียวที่ยังศูนย์อยู่ตอนนี้นะครับ Oracle ก่อนแล้วกัน ใจเย็นเพื่อน อู้โหเพื่อนยังเก่ง X บอกอ่ะ เรามาวัดกันดู
Battle spell in cooldown.
ผมเสียสมาธิครับคุณผู้ชม <laughs> เสียสมาธิ <laughs> ผมเสียสมาธิ เดี๋ยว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 เกือบเกือบเกือบ <laughs> สมาธิหลุดตอนตอนขับรถนี่มันอันตรายนะครับคุณผู้ชม ยังจดจ่อไม่มากพอนะครับ <laughs> อุ้ยปาดสี่คนเลยเลยเหรอ สี่คนเลยเลยเหรอ ดู X บอกครับคุณผู้ชม X บอก ยังไง อืออือ ผมนี่กดผิดกดถูกแล้วเนี่ย ใส่ทุกอย่างที่มีแล้วจริงๆ กดเพียดกดเถือกเลยทีเดียว เย่ได้ป้อมแล้ว อุ่นใจ อืม อุ้ย เรายังศูนย์อยู่เลยนะครับ เป็นคนเดียวในเกมที่ยังฆ่าใครไม่ได้เลย นี่เราก็วิ่งไปรับเพื่อน ไปด้วยไหมครับ นะ <laughs>
Sorry.
เอื้อ เฮือเฮือเฮือเอื้อโอ้โห วงแตก วงแตกเฮือ เอ้า execute ไม่โดนด้วย เฮือ แม่ ไปคนละทิศคนละทางเลยนะแหม นี่ โอ้โห เย้ <laughs> คิวแรกของเรา คิวแรกของเราด้วยความภาคภูมิใจ นั่นการนั่นคือการ last shot เพื่อนนะครับ นั่นคือการ last shot เพื่อน มีลุ้นอยู่นะ แมตช์นี้เนี่ย มีลุ้นอยู่นะ เฮ้ย อู้ดึงสวย อืม ออกไอเทมอะไรดี จริงๆโอเดตจะยังไม่ขึ้นมากับเราก็ได้นะครับอุ้ย เอาเอาไม่ตายเหรอเอาตายโอเคน่าจะมีแผดเผาหรือเปล่านะครับถึงตายได้หยุดก่อน <laughs> เนี่ยผมเล็งบรูโน่แต่ว่าเห็นใน minimap แล้วหน้าตาบรูโน่ทำไมแปลกๆนึกว่าไม่ใช่บรูโน่นะครับ อ้าวบรูโน่คุณอยู่คนเดียวแล้วนะ สวยเอ้า กะจะ recall กลับบ้านไปเติมเลือด กลับละ เขาจะมาหาเราไหมนะ โอเค ขอบคุณครับ เอ้า <laughs> อะไรอ่ะกระโดดขึ้นแล้วก็กระโดดลงแล้วจะขึ้นใหม่ได้ไหมเนี่ย ผมคิดว่าน่าจะขึ้นใหม่ไม่ได้นะครับ เพื่อ เพื่อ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  เตรียมตัวเข้าหลังหลอดนะครับ หลอดกำลังจะดันบน โอ้โห กะจะจังหวะผิดนิดหน่อย หลอดบนเพื่อนเพื่อน หลอดอยู่ข้างบนเลยเพื่อน นี่นะ เพื่อโอ้โดนฉีดวัคซีน โอ้โหกลางสวย สวยสุดไปเลย เอ้า อีกทีหนึ่ง หนึ่งที่ execute execute เอา เอ้าผมกด execute อยู่นะครับ เอ้าทำไมไม่โดนน่ะ อะไรเนี่ย อดล้าช็อตเพื่อนเลยเมื่อกี้ โอเคก็ถือว่าโอเคอยู่นะครับ น่าจะได้อยู่ <laughs> ก็เป็นการชดเชยแมตช์เมื่อกี้นะครับที่โอ้โหย่อยยับ ตอนนี้ก็กู้หน้ากู้ตาเรากลับมาได้แล้วนะครับ โอเคเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับคุณผู้ชมขอบคุณที่ให้เกียรติติดตามรับชมผมก็ขออนุญาตจบบันทึก ความทรงจำ ในครั้งนี้ไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับเนี่ยแมตช์นี้นะครับที่โอ้โหย่อยยับเลยจริงๆย่อยยับมาก ก็ไว้เพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ อี พี หน้า สำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับ สวัสดีครับ